ค่ะวันนี้เราจะมาทำข้าวอบเผือกกันนะคะ ข้าวอบเผือกนี่เป็นสูตรแต้จิ๋วโบราณนะคะ สูตรโบราณค่ะ เรา ใช้เผือกดิบแล้วก็ข้าวดิบนะคะ แต่วันนี้เราใช้ข้าวกล้องนะคะ เนี่ยข้าวกล้อง เพราะเราต้องการให้เอาข้าวดิบกับเผือกดิบๆอย่างนี้ลงไปหุงด้วยกัน เพราะเราต้องการให้เม็ด เม็ดข้าวมันไอ้เผือกเนี่ย ซึมเข้าไปในเม็ดข้าวแล้วมันจะหอมมากเลยนะคะ มันเป็นเครื่องข้าวที่อบเผือกจริงๆของโบราณที่เขาทำกันนะคะ ทีนี้เราก็ ผสมน้ำกะน้ำกะน้ำแล้วก็ ข้าวเผือกรวมกันแล้ว แล้วก็หุงตามปกติที่บ้านเคยหุงกันนะคะ แต่ว่าให้เม็ดข้าวมัน มันแข็งกว่าปกตินิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็ไป ไปหุงนะคะใส่หม้อข้าวไปหุงค่ะ ทีนี้ข้าวหุงเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ข้าวเผือก หุงเสร็จแล้วมันก็จะเป็นข้าวลักษณะแบบนี้นะคะ แต่ว่าเราใช้ ข้าว ข้าวกล้องข้าวกล้องมันก็เลยสีมันจะออก อย่างนี้มันไม่ต้องไปไปเติมสีนะคะ แล้วก็มีดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ ทีนี้เราก็มาดูส่วนผสมกัน ส่วนผสม ก็จะมีเห็ดหอมหั่นเป็นลูกเต๋านะคะ มันจะได้เคี้ยวแล้วมันกรุบๆไม่เหนียวค่ะ แล้วก็มีกุ้งสด แล้วก็มีหมู สามอย่าง ทีนี้ก็มีกระเทียมสับ มีต้นหอม ผักชีเอาไว้โรยหน้านะคะ ก็มีซีอิ๊วขาวค่ะ เกลือป่น น้ำตาลทราย น้ำมัน น้ำมันหอย น้ำปลา พริกไทย นะคะ ทีนี้เราก็จะมาหมักหมูนะคะ หมักหมูเราก็จะ เอา กุ้ง หมู แล้วก็เห็ดหอมที่เราแช่น้ำล้างสะอาดแล้วหั่นเป็นลูกเต๋าแล้วอย่างนี้นะคะ เราก็จะมาใส่ น้ำมันหอยค่ะ เอาน้ำมันหอย ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ก็น้ำปลานิดหน่อยค่ะ พริกไทยป่น สักหน่อย แล้วเราก็คลุกด้วยกันนะคะ เอามาคลุกด้วยกันหมักเอาไว้ค่ะ ทีนี้หมักหมูเราหมักไว้ประมาณสัก หนึ่งครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงก็ได้นะคะ ทีนี้เราก็มา มาผัด ค่ะกระทะร้อนแล้ว แล้วก็ใส่น้ำมันนะคะ ใส่กระเทียมค่ะ กระเทียมเจียวให้มันหอมนะคะ แล้วก็เอาหมูส่วนผสมที่เราหมักไว้นี่ใส่ลงไปค่ะ ผัดให้ทุกอย่างสุกเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะเอา ข้าวเนี่ยข้าวอบเผือกข้าวที่เราหุงไว้นะคะ ก็เทลงไปค่ะ ทีนี้เราก็จะใส่เกลือหน่อยนึงนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ ใส่น้ำตาลทรายสักหน่อยนึง นิดเดียว น้ำปลานิดนึง เนี่ยกินเสร็จโชยขึ้นมาจะหอมมากเลยนะคะ พอมันเสร็จแล้วเราก็ โรยพริกไทย หอมที่เราเตรียมไว้นะคะ ต้นหอมค่ะ ประมาณเสร็จนะคะ ข้าวอบเผือกก็เสร็จแล้วเสิร์ฟอยู่ในจานนะคะ เป็นอาหารที่อร่อยทำไม่ยากนะคะ ลองทำดูนะคะ